มาติดตามข่าวต่างประเทศกันบ้างนะคะ รองประธานาธิบดีสหรัฐก็เดินทางถึงกรุงเคียฟเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตอกย้ำท่าทีการอยู่ข้างยูเครนซึ่งเป็นปฏิปักษ์กับรัสเซียค่ะ ขณะที่เหยื่อข้ามฟากเกาหลีใต้นั้น ขณะนี้ยอดผู้เสียชีวิตพุ่งขึ้นเป็น หนึ่งร้อยสี่ รายแล้วนะคะ ติดตามได้จากข่าวต่างประเทศค่ะ
รายงานยอดผู้เสียชีวิตจากเหตุเรือล่มที่เกาหลีใต้ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าขณะนี้ยอดผู้เสียชีวิตจากเหตุเรือล่มพุ่งสูงขึ้นถึง หนึ่งร้อยสี่ คน ขณะที่ทางการของเกาหลีใต้ได้ประสานขอความช่วยเหลือจากอเมริกาให้นำเทคโนโลยีทันสมัยร่วมค้นหาผู้ที่ยังคงสูญหายอีกนับร้อยคน ด้านเจ้าหน้าที่ของเกาหลีใต้นักประดาน้ำและหน่วยกู้ภัยกว่า ห้าร้อยห้าสิบ คนยังคงค้นหาผู้สูญหายต่อเนื่องต่อไป สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากกรุงเคียฟประเทศยูเครนว่ารองประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐเดินทางด้วยเครื่องบินประจำตำแหน่ง Air Force Two ถึงสนามบินในกรุงเคียฟเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา โดยมีนายอังเดรเดสคิเซียรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศยูเครนรอให้การต้อนรับ ทั้งนี้การปรากฏตัวของนายไบเดนในยูเครนเสมือนเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ครั้งสำคัญของสหรัฐว่าจะขอสนับสนุนรัฐบาลรักษาการในกรุงเคียฟ โดยการเดินทางมาครั้งนี้นายไบเดนมีกำหนดการเข้าพบนายโอเล็กซานเดอร์ ตูชินอฟ รักษาการประธานาธิบดีและนายอาร์เซนี ยัตเซเนียก นายกรัฐมนตรีรักษาการเพื่อหารือแนวทางคลี่คลายวิกฤตการเมืองที่ยังคงยืดเยื้อและรุนแรง ปิดท้ายที่เหตุการณ์รอดตายอย่างปาฏิหาริย์ของเด็กหนุ่มวัย สิบหก ปีคนหนึ่ง ซึ่งซ่อนตัวอยู่ภายในช่องเก็บล้อของเครื่องบินโดยสาร Hawaiian Airlines ที่เดินทางจากเมืองซานโฮเซในรัฐแคลิฟอร์เนีย มุ่งหน้าสนามบินบนเกาะมาวี หนึ่งในเกาะย่อยของหมู่เกาะฮาวาย เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่น โดยใช้เวลาเดินทางนาน ห้า ชั่วโมง ขณะที่นายทอมไซมอน โฆษกสำนักงานสอบสวนกลางหรือ เอฟ บี ไอ แถลงการควบคุมตัวเด็กหนุ่มวัย สิบหก ปีคนดังกล่าว และระบุว่าอยู่ระหว่างพิจารณาว่าจะดำเนินคดีกับเด็กหนุ่มในข้อหาก่ออาชญากรรมหรือไม่ โดยเบื้องต้นเด็กหนุ่มให้การต่อเจ้าหน้าที่ระหว่างพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลว่าได้หลบหนีออกมาจากบ้าน และปีนรั้วเข้ามาภายในสนามบินเมืองซานโฮเซ ก่อนรีบเข้าไปซ่อนตัวภายในช่องเก็บล้อของเครื่องบิน โดยทรัพย์สินที่นำติดตัวมาด้วยมีเพียงหวีอันเดียวเท่านั้น และได้กระโดดลงมาเมื่อเครื่องบินลงจอดสนิท แต่ถูกเจ้าหน้าที่จับกุมได้เสียก่อน ด้าน Hawaiian Airlines ออกแถลงการเพียงว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือเป็นปาฏิหาริย์อย่างแท้จริง เนื่องจากเด็กหนุ่มสามารถเอาชีวิตรอดในอุณหภูมิต่ำกว่าจุดเยือกแข็งอย่างมาก และแทบไม่มีออกซิเจนบนระดับความสูง หนึ่งหมื่นสองพัน ฟุต ทีมข่าว ดี เอ็น เอ็น รายงาน